ไปเองใช่ไหม ไปเองใช่ไหม
มาครบยังครบแล้วขึ้นไป ไปนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเรียกเอออยู่นั่นแหละอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง พี่เก๋พี่เก๋เขาแอบถ่ายตูดกางเกงแดง อะไรเอ่ยตะโนด เนี่ยเหรอมีน้ำผึ้งป่า มีจ้ะ ตำน้ำพริกปลาย่าง คนน่ารักนั่งทางนี้ค่ะ โอ้ โอ้กลัวเขาไม่รู้ว่าตัวเองน่ารักแล้วรีบนั่งเลยคนน่ารักนั่งทางนี้ค่ะ <laughs> อ๋อนี่ไงคนน่ารักนั่งตรงนี้ค่ะ <laughs>
อ๋อที่ยืนรอนานๆอ่ะนะ
เออ อุ้ยนางไม้มาเหรอ ของกินอยู่ตรงนี้ไปไหนกันเอ่ย ตลาดอยู่ในนี้นะนั่งตรงนี้หรือจะเดินชมกันจะเดินชมกันก่อนปะ
เหนื่อยแวะมากินมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะ
ข้าวอ่อนก็มีด้วย อันนี้อะไรเนี่ยข้าวแกง แกง โอ้ข้าวหอมเหลียง ของของชาวดอยของชาวบ้านเขาขาย ลูกมะพร้าวก็มาทำอย่างนี้ก็เก๋ดีว่ะ มะพร้าวแห้ง เออ เออ เอามาแต่งได้อะห้อยตรงเตงเป็นที่ตกแต่งเฉยเลยอะ อุ้ยอันนี้เยอะ ปั้นเองเลยมั้งเนี่ย อ๋อ โอนโซนแลนด์ ไปโอนโซนแลนด์ไหนแลนด์ดอกไม้อยู่ตรงไหนแลนด์มีนกเงือกด้วยเหรอ หยุดชมนกเงือกมีนกเงือกด้วยเหรอ ไปแล้วเดินลุย เดี๋ยวโซนแลนด์ไหนดอกไม้ เออเขามีน้ำอุ้ยน่ารัก เออเอาไหมล่ะ <laughs> น่ากินอีกแล้ว มูตามีกันอยู่ทำอะไรคะ วาดอะไรเนี่ย ไปดูดอกก็เดินไปเดินดูดอกเสร็จแล้วก็จะได้ไปกินหาอะไรกินตรงตลาดน้ำ ป้าดเพลงบรรยากาศดีแท้ล่ะเย็นๆคงจะดีเนาะ เรามาแดดไปยังแดดมันยังไม่ยุบ หัวหน้าเพลงก็อู้ยบรรยากาศ <laughs> พี่เพชร พี่เพชรพูดเองนะ ไม่ได้บอกว่าพี่เพชรอายุเยอะนะ อ้าวบอกว่าเขาเปิดเพลงเข้าเข้าอายุเขาเปลี่ยนเพลงวัยรุ่นเลยเห็นไหม เขาเห็นเราเป็นวัยรุ่นเลยเขาเลยเปลี่ยนเพลงวัยรุ่นให้เลย จะสู้ไหมล่ะ
ปกปกติไม่แย่ก็น้อยอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่เออ ไหนตัวเองนะโต้
เออ
บอกว่า โต้มีงานแล้วจะรีบส่งไปทำไมมดดำ
อืม
แสดงว่าไม่ใช่
เคเปล่าตลาดน้ำกวางโจว ก็ต้องลงตลาดน้ำไม่งั้นมาไม่ถึงตลาดน้ำ จะถึงตลาดน้ำไหมเนี่ยมัวแต่ถ่ายรูปกันเนี่ยเดินไป ลงน้ำไหม นี่ไงตลาดน้ำมีเรือเห็นไหม เอาใครจะใครจะถ่ายเรือเอ้ยใครจะถ่ายเรือใครจะพายเรือบ้าง <laughs> กลัวไม่ได้กลับกลัวจะได้เล่นน้ำแทน <laughs> โอ้โห รถติดค่ะ รถติดพี่แก้ว อ้าวแอคเข้ามา อ๋อแบบนี้เหรอ แอคค่ะหนึ่งสองสาม one two three ฮะน่ารักเลยใช่ไหมบ้องแบ้ว ไปเดอร์แมน สไปซ์อะไรเหรอกัปตันไม่ใช่เหรอเนี่ยหรือสไปซ์
ใครพูดจะไปหาสไปเดอร์แมนอ๋อมี
หาที่นั่งสบายเลยบรรยากาศก็ดี อ้าวนี่ได้อีกคนนึงแล้วได้ตรงที่นั่งสบายอีกคนนึงแล้ว <laughs> นั่งอยู่กับป่าเลยนะเนี่ยระวังยุงกัดนะคะ <laughs> พามาดูทะเลเนี่ยที่ไหนเนี่ยหาดเจ้าสำราญเนี่ย
มาทำไม